สวัสดีค่ะ กลับมากับ Water Park Tycoon ภารกิจหอยทองนะคะ ก็เราเล่นกันไป ครั้งที่แล้ว จะบอกว่าทำการ cast ไปแล้วรอบนึง แต่ว่า ทำไฟล์หายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยต้องมานั่ง cast ใหม่นะคะ ก็คือระหว่างที่ทำไฟล์หายเนี่ย ครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้สร้างสไลเดอร์ ไป ไม่ได้ทำให้น้องๆดูพอดีไฟล์วิดีโอหายไปไหนก็ไม่รู้ แต่โอเค เดี๋ยวเรามา test กัน test ระบบนะคะ คอมพิวเตอร์ เอ้ย ไม่ใช่ test ระบบสไลเดอร์กัน เราเล่นเป็นคนไหนวะ ฉันเล่นเป็นคนไหนนี่ เล่นเป็นคนนี้ คนนี้ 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 อ๋อ เราจะไปแบบ ค่อยๆไป โห สูงมาก โอ้ เข้าไปในถ้ำ โอ้ เราทำการ test ระบบแล้ว สไลเดอร์ของเราผ่านนะคะ สวยงาม สวยงามมาก ก็สระน้ำอันนี้นะคะ เป็นสระน้ำลึก 4 เมตร ซึ่ง เป็นสระน้ำทรงหัวใจด้วย เราตั้งใจจะทำสไลเดอร์อีกอันหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้ที่จะขึ้นฝั่งนี้ ตอนนี้เราได้ 4 ดาวแล้ว ซึ่งภารกิจของเราก็คือต้องให้ได้ 5 ดาว นี่ ตอนนี้เหลือ 5 ดาว แล้วก็ เหลือ อะไรนะ satisfaction ความพึงพอใจของลูกค้านะคะ 75% โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้ดูซิว่า 4 ดาวนี้สร้างอะไรได้บ้าง นี่สร้างตัวกระโดดได้ละ เราก็ใส่แท่นตัวกระโดดกัน โอเค ตรงนี้จะมี 2 แท่น โอ้ไม่ตรงเลยอะ ไม่ตรงเลยอะ เสียตังค์ฟรีๆเพราะวันเนี้ย ไม่ได้ เราเน้นความสวย โอเค สร้างพื้น Cobblestone อ่ะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ อีกอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะมาสร้างสไลเดอร์อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นขนานแล้วก็ออกมาทางเดียวกัน สไลเดอร์สร้างตรงนี้ ทางขึ้นตรงนี้ใช่ไหม แบบหนึ่งนะ หมุนก่อน โอเค ต้องสร้างตรงนี้ แล้วก็ขึ้น ขึ้น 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 โอเค อันนี้ไม่ต้องสูงเท่าอันนั้นก็ได้ เพราะว่าอันนั้นเราทำสูงไปแล้ว โอเค ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันไม่ไปชนในตรงโน้น ตรงไปก่อน ตรงไปก่อน ทำแบบลาดเอียงนิดนึง ตรง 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 มันจะนี่ปะ มันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะแหกโค้งหรือเปล่าเนี่ย โอเค ตรง เดี๋ยวมันต้องเทสระบบกันก่อน เข้าอันนี้นิดนึง ปึ๊บ เข้าท่อ เข้าท่อ แล้วเข้าท่ออีกอันนึง ปึ๊บ นี่ทะลุกับสไลเดอร์นี้ ตึ๊บ เลี้ยว ปึ๊บ ตึ๊บ ออกท่อ เดี๋ยว ออกท่อ ออกท่อ เข้าท่อต่อ ไม่ได้ว่ะ ต้องถอย ถอย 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 เลี้ยวไม่ได้ ตรง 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 เลี้ยวตรงนี้ได้แล้ว โอเค ออกท่อ เข้าท่อ เลี้ยว อันนี้จะเป็นแบบว่าไม่ค่อยหวาดเสียวสักเท่าไหร่ โอเค ตรงไม่ได้ เดี๋ยวนะ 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 โอเค อยากจะให้มันมาออกข้างๆตรงเนี้ย เดี๋ยวนะ เราจะทำยังไงดีเนี่ย เลี้ยว ตรง ออกท่อ เข้าท่อไหม เลี้ยว นี่ไง ได้แล้ว โอเค โอเคนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ลงไปอีก ถอยหน่อย โอเค เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเทสระบบนะคะ เทสระบบ โดยใช้ท่อนซุงนะคะ ในการเทสว่าถ้าเกิดเป็นคนเล่นเนี่ย มันจะแหกโค้งหรือเปล่า เฮ้ย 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 ได้อยู่ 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 เฮ้ย ได้ว่ะ โอ้ เรียบร้อย ผลการ ทดสอบของสไลเดอร์ของเราก็ผ่าน อย่างง่ายดาย เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนสีนิดนึง อันนี้อันเก่าเป็นสีเขียว อันใหม่ก็จะต้องเป็นสี เหลืองก็ถูกแล้ว ดูสิ อันไหนสวยกว่า อันนี้สวย แล้วก็ ขาก็สีชมพู โอเค โอเค อันนี้ก็โอเคละ โอเค เปิดใช้งานเรียบร้อย นะคะ นี่คนเดินตัดหญ้าเลย กำลังตื่นเต้นมาก เครื่องเล่นใหม่ เครื่องเล่นใหม่ เราไปเล่นกัน เราก็ดีใจที่มีแต่คน อยากเล่นเครื่องเล่น โอเค ต่อไปเราก็มาใส่เครื่องเล่น อันนี้ นี่สงสัย <laughs> ไม่พอว่ะ ต้องทำสระใหม่ ทำสระใหม่ ซึ่ง เดี๋ยวทำสระไซส์กลางไว้ตรงนี้ 2 เมตร เงินยังพอเหลือใช้ นี่ทำให้ชิดๆไอ้นี่เลย ตึ๊ด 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 เรียบร้อย 6,000 กว่าบาท ตอนนี้เรามีเงินเหลือ เฮ้ย เมื่อกี้ไอ้คนนี้มันเดินอยู่ เฮ้ย มันเดินบนน้ำได้ด้วย เฮ้ย ไปเดินได้ยังไงเนี่ย ต่อไปก็ใส่สไลเดอร์นะคะ ใส่ได้ที่เดียวเลย ไม่เป็นไร เรามีเครื่องเล่น2อัน ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันนะจ๊ะ โอเค ตอนนี้เครื่องเล่นของเราก็เปิดเรียบร้อยแล้ว นี่ หน้าบุตู้อะไรเนี่ย เราก็จะ ทำ เดี๋ยวนะ ขอให้เซฟ สั่งให้เซฟ ทำทางเดินให้เขา เล่นหน่อย โอเค ตรงนี้เผื่อเขาอยากจะขึ้น ทำทางเดิน โอเค ตรงนี้ โอ้ย ถังขยะ ถังขยะเหม็นมาก คลิปหอยทองของเราก็ทำท่าจะประสบความสำเร็จแล้ว ใกล้แล้ว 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 ขอใส่ จิปาถะอีกนิดนึง นะจ๊ะ ขวางทางเดินมากเลยตอนเนี้ย เดินลอดได้ เดินลอดได้ เดินลอดไป เดินลอดไป โอเค ตึ๊บ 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 เล่นไป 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 ตรงนี้มีโซนกระโดดด้วย น้ำพุใส่ไม่ได้นะคะ ต้องใส่กับสระเด็กเท่านั้น สระเด็กเราก็จะสร้างตรงนี้อีกอันหนึ่ง เป็นอันเล็กๆก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเอาเข้าโค้งเหมือนกัน เฮ้ย เดี๋ยวเราจะมาดูคนเดินบนน้ำกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ทันป่าวะเนี่ย มีคนเดินลัดสนามหญ้าอยู่ ปึ๊บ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  ไม่มีแล้วอ่ะ มันเดินไปแล้ว ทำไมทำไม่ได้อ่ะ ทำไมวางไม่ได้อ่ะ โอ้ยสร้างไม่ได้ว่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค ไหน มีใครจะเดินลัดสนามหญ้าไหม เราจะดูเขาซะหน่อย เอาละ มา เราจะมาดู เฮ้ย ตรงนี้มันสร้างไม่ได้ โอเค อ่ะ ดูสองคนนี้ <laughs> เดินบนน้ำ เห็นไหม เขาเดินบนน้ำได้ โอ้ย เดินกันชิลมากเลย เฮ้ย นี่มันน้ำนะเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้คือสระเด็กนะคะ สระเด็กจะใส่เครื่องเล่นได้เยอะนิดนึง ก็จะมี เห็ด ตรงนี้ แล้วก็มีงูตรงนี้ แล้วก็ต้องมีน้ำตก น้ำตก น้ำตก โอเค จากนั้นก็ต้องมีแอโรบิกนะคะ ปึ๊บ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  ตรงนี้สำหรับสอนแอโรบิกแดนซ์ โอเค มีอะไรอีก มีอะไรอีก น้ำพุ เงินยังพออยู่ เงินยังพออยู่ ตอนนี้ใกล้เคียงความสำเร็จของเราแล้ว เดี๋ยวเราจะสร้างเครื่องเล่นตรงนี้ละกัน ให้เป็นชิงช้าสวรรค์ให้ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์ให้เป็นชิงช้าให้คนมาเล่นตรงนี้ด้วย มีที่เล่น โอเค สลับกับปลาโลมาไม่ได้ เอาแค่นี้ไปก่อน โซนนี้ก็จะมีที่นั่งขายของด้วย จะมีที่ขายของตรงนี้ด้วย เนี่ย ตรงนี้ว่างๆก็ทำเป็นเก้าอี้นั่งได้เราจะใช้เก้าอี้นั่งตรงนี้นะคะ เก้าอี้นอนเล่น จึ๊ด จึ๊ด โอเค เงิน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  เงินจะไม่พอแล้ว ก็เปิดร้านค้าตรงนี้ เหลืออยู่200เหลืออยู่25ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวรออีกแป๊บนึง ยังไงเรากะว่าจะให้คลิปนี้น่าจะจบเลยอ่ะ ตอนนี้เราผ่านความพึงพอใจของลูกค้าแล้วนะคะ 75% ตอนนี้เราก็แค่เก็บเงินให้ได้ 15,000 แล้วก็รอให้ได้5 สตาร์ แล้วเราก็จะผ่านพ้น quest นี้ไป โอเค ตอนนี้ก็รออย่างเดียวจ้ะ รออย่างเดียว รอเงินเข้ามาตอนนี้เรามีเงินอยู่200ว้าวสนุกใช่ไหมล่ะ เห็นไหมไม่ต้องแย่งกันเลย เราจะทำยังไงให้เงินเยอะๆเรา เนื่องจากตอนนี้เราสร้างเยอะแล้วเราจะไปขึ้นค่าตั๋วหน่อย ค่าตั๋ว ให้มัน high จ้างพนักงานอีก จ้างพนักงานอีก Cleaner โอเค เพราะว่า ค่าตั๋วก็จ่ายแพงขึ้นคิดว่าน่าจะ ได้เงินนะเก็บเงินสักพักหนึ่ง เดี๋ยวคนก็มากัน โอเครอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคต่อตอนนี้เงินเรางอกมาได้ 26,000 แล้ว เฮ้ยเรากำลังคิดว่าไอ้สไลเดอร์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสร้างเฉพาะ อันใหญ่นี้ก็ได้นี่เนาะเรามาสร้างให้กับสระน้ำอันกลางดูนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ น่าจะได้เนาะคิดว่าน่าจะได้ ขึ้นตรงไหน หมุนยังไงนะ กดตัว หมุนยังไงนะเนี่ยลืมเดี๋ยวนะ กดชิปโอเค ทางขึ้นก็ให้อยู่ตรงนี้ ตึ๊ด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  สูงไปละ โอเค แล้วก็ ค่อยๆเลี้ยว เลี้ยวไปเรื่อยๆไม่ต้อง กลัวนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวแหกโค้ง ปึ๊บ เดี๋ยวถอยก่อน จึ๊บ ยังไม่พอ ก็ยังไม่พอ ถอย โอเค ผลแล้ว โอเค โอ้โห โอเค เรียบร้อยนะ ลองเล่นกัน ดูซิว่า จะใช้ได้ผลไหม จะมีการแหกโค้งหรือเปล่า มาเร็ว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  เพราะว่าเราไม่ทำไม่สูงมากแล้วก็ไม่ชันมาก คิดว่า ไม่น่ามีปัญหา โอ้ยสวยงาม ดีจังเลย เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะใส่สี โอเค นะคะ แล้วเราก็เปิดให้ใช้งาน อุ๊ย เราได้5ดาวแล้ว อุ๊ย อย่างนี้ mission เราก็ผ่านแล้วละสิ เดี๋ยวขอดู mission ก่อน นั่น จริงด้วย อ๋อ to complete this mission your account has to be คือเราจะต้องไม่ติดหนี้นะคะ ไม่ติดหนี้ติดสิน ตอนนี้เราติดหนี้ติดสินอยู่ ดูตรงไหนวะว่าเราติดหนี้ ที่จะ complete mission อันนี้คืออะไร payback 1,000 จ่ายต่อเดือน 400 ยืมมา 10,000 แต่ตอนนี้ฉันมี 50,000 ก็คืนไปเลย นี่เรียบร้อย โอ้โห คุณภูมิใจในตัวของเรานะคะ แล้วก็มี อุ๊ย มันออกมาเลยอะ มีสิ่งของที่ unlock อยู่2อย่าง ออกมาอย่างนี้เลยเหรอ วะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสิ่งของนิดนึง เราอยากรู้ว่าสิ่งของที่มัน unlock นี่คืออะไร อะไรอะ นี่ไง Fountain อ๋อ ดูสิ มีอะไรอีก มีอะไรอีก ปืนใหญ่ อะ แล้วมันใช้งานยังไงอะ เดี๋ยว ใช้งานไงคะ อ๋อนั่น อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ก็เป็นเครื่องที่ โอ้ย น้ำ อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ ใส่เข้าไปในนี้ได้ไหม ไม่ได้ โอ้ มันจะทำให้เราตกแต่ง ลองดูนะ ลองดู ปึ๊บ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  คนที่เล่นน้ำนี่คือแบบว่าเดี๋ยวจะโดน ปืนใหญ่อัดกระแทกหน้า <laughs> ได้เลยนะเนี่ย อ๋อ อ๋อ โอ้โห ดู อ่ะ ต่อด้วยปืน ยิงไม่พร้อมกัน อ๋อ แล้วนี่ก็คือปืนใหญ่ของเรา ที่มันแอบซ่อนมาอยู่ตั้งนาน เราไม่เคยเห็นเลย สวยดีอ่ะ โอเค ก็เป็นอันจบ เกมนี้แล้วนะคะ Water Park Tycoon เราก็ได้เล่นครบหมดทุก part แล้ว เอ้ย ทุก part แล้ว ถ้าเกิดน้องๆคนไหนชอบก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้ ยังไงพี่ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องล้างเกมเก่าเพื่อลงเกมใหม่ มิฉะนั้นเกมมันจะเต็มไปหมดเลย โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ แล้วก็ดูมาจนถึง part จบ ซึ่งนานมากกว่าจะกลับมา cast อีกทีหนึ่ง ช่วงนี้ทำงานเยอะ เลยไม่ค่อยได้ cast เท่าไหร่ โอเค ยังไงก็เจอกันเกมต่อไปค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ บ๊ายบาย